เดือ ตอนนู้นตั้งไม่รู้ว่าเราจะอยู่อดีตชาติไหนไม่รู้ค่ะ เพราะว่า ตอนที่เข้ามาในวัด คือวัดนี้ยังเป็นต้นไม้รกรุงรังยังไม่มีวัดไม่มีอะไรเลย แล้วก็ฝันอีกครั้งก็พอเดินเข้ามาในวัดก็เห็นวัด เป็นวัดร้าง ก็คงจะเป็นวัดร้างที่ก่อนที่คุณพ่อเกษมสุขจะมาเจอ แล้วก็ อีกในมุมมองหนึ่งก็เหมือนกับตัวเองเห็นว่า
เป็นเสียงของแม่ราตรีนะครับผม
วัดบ้านเดือกำลังจะผุพังไปอีก
เจ้าภาพใหญ่
เป็นเสียงของคุณแม่ราตรีนะคะ
ครั้งเพราะว่า ในความฝันพอเดินเข้ามา
ท่านร้องไห้เลยนะครับ ปลาบปลื้มมาก
ก็จะเห็นสระน้ำ
พูดทั้งน้ำตา
และก็ต้นไทรแล้วก็มีปู่ฤาษีนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวฟังนะคะ FC
แล้ว ก็เลยเห็นภาพถ่ายจากช่องของน้องอนุวัฒน์นี่แหละ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่มาถ่ายกันวันนั้น พอตื่นขึ้นมาก็เห็น วัดบ้านเดื่อคือเหมือนในความฝันตัวเอง ทุกอย่างที่เห็นในความฝัน คือเหมือนตัวเองอะ มาบวชอยู่ที่นี่หรือว่ามีความสัมพันธ์หรือว่าเป็นเจ้าของหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วก็เลยพอตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้ไม่หยุด ก็เลย เล่าความฝันให้สามีฟังแล้วก็ให้เขาดูคลิป ก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ สามีเขาก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ เรื่องความฝัน เพราะเขาเป็นคนอเมริกันใช่ไหมคะ ก็เลยอธิบายให้เขาฟัง แล้ว ก็บอกเขาว่าฉันอยากจะมาบูรณะวัดนี้ ไม่อยากให้วัดนี้เป็นวัดร้าง คืออยากจะ ทำไว้ให้ลูกๆหลานๆสืบต่อกัน ก็เลยติดต่อน้องอนุวัฒน์บอกว่าน้องอนุวัฒน์พี่จะทำยังไงพี่ถึงจะมาสร้างวัดนี้ น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อทางวัด เขาก็เลยติดต่อมา แล้วก็ บัญชีก็เปิดยากยากยากรอแล้วรออีก <laughs> บอกเมื่อไหร่จะได้สักที สามีเขาก็ยังรอใจจดใจจ่ออยู่ว่า เมื่อไหร่จะได้บัญชีสักทีจะได้โอนเงินเข้าเขาบอก ก็ วันศุกร์ก็ไม่ได้ใช่ไหม เอามา วันเสาร์อาทิตย์อีก วันจันทร์ก็ยังไม่ได้อีก พอตอนบ่ายๆเขาก็เปิดบัญชีได้ สามีก็ ขอสามีว่า ขอเงินสัก10,000 ดอลลาร์ได้ไหม เขาก็ตกลงทันทีเลยค่ะ โดยที่ ไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะว่าเขาบอกถ้าทำให้เธอมีความสุข ฉันก็พร้อมจะช่วย เขาก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีวัด แล้วก็ครั้งต่อมา ก็โอนเข้ามาอีก 25,000 ดอลลาร์ แล้วก็เป็นเงินรวมๆก็ประมาณ เกือบ3 ล้านกว่าเนาะค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็ฝันอีกค่ะฝัน คือฝันบ่อยๆเลยค่ะ ก็ตอนครั้งสุดท้ายนี่ฝัน ถ้าใครไม่เชื่อนะบางคนก็อยากจะไม่เชื่อแต่ราตรีเชื่อเพราะว่า เราสัมผัสได้เราเห็นเหมือนกับเราก็ไม่ใช่คนตาทิพย์นะแต่เรามองเห็นว่า พ่อปู่ศรีสุโธจะอยู่ที่ต้นไทร ท่านขอบคุณว่าที่มาสร้างวัดนี้ให้ท่านบอกว่าราตรีเป็นลูกสาวของท่านเป็นลูกสาวของแม่ย่าศรีปทุมมาท่านบอกว่าขอบคุณนะลูกที่มาสร้างวัดนี้ให้คือสิ่งที่ลูกทำเนี่ยดีที่สุดแล้ว แล้วก็ อีกไม่นานก่อนจะมาถึง เมืองไทย ก็ฝันเห็น หลวงปู่ศรีสุโธท่านก็เลื่อยตามลำตัวเราขึ้นมา เลื่อยแบบเราก็มีความสุขนะไม่ท่านไม่ได้ทำให้ว่าเราแบบว่ากลัวหรืออะไรท่านก็บอกว่า ข้าคือปู่ศรีสุโธ เราก็เลยเชื่อเลยแล้วก็มีคนทักมาว่า ราตรีแต่ชาติปางก่อนอ่ะเป็นลูกสาวของท่าน ก็เลยแบบว่า เชื่อทุกอย่างเพราะว่าในความฝันของตัวเองมันก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนทักมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้หลังจากทำบุญเสร็จก็จะเดินทางไปที่คำชะโนดจะไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่า จะไปหาท่านก็บอกน้องสาวว่าถ้าไปไม่ถึงจะไม่กลับ แต่วันนี้ก็จะเดินทางไป ก็นี่คือคร่าวๆถ้าเล่าไปอีกมันก็ยาวนานกลัวว่าทุกคนจะเหนื่อย <laughs> ใช่ค่ะแล้วขอบคุณสองแม่นี้ take care ดีที่สุดเลยค่ะทำกับข้าวให้ทานทุกวันเลย ก็ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะขอขอบคุณลุงพลป้าแต๋น แล้วคนที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็น้องชายน้องอนุวัฒน์เป็นคนที่สื่อสารงานให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือ พอบอกน้องเขาทำอะไรบอกน้องทำอย่างนี้อย่างนี้ให้พี่หน่อยนะบอกเขาก็โทรไปเขาบอกพี่จะทำยังไงเอาอย่างนี้อย่างนี้ไหมก็เลยบอกตามใจน้องแล้วแต่น้องจะทำเพราะพี่ว่า เงินก็นะเข้าบัญชีวัดไปแล้วและทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าทำอะไรแล้วดูดี ดูให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ อยากจะฝากทุกคนที่วัดบ้านเดือนะคะช่วยดูแลวัดบ้านเดือแทนหน่อยค่ะเพราะว่า ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะ ว่ามองในอนาคตน่ะตัวเองอ่ะมองเห็นว่า ถ้าหากชาวบ้านแล้วก็พระที่อยู่ที่นี่ ไม่ประสานงานกันหรือไม่มองหน้ากันไม่ติด วัดบ้านเดืออาจจะกลับมาเป็นวัดร้างอีกครั้ง แล้วก็รู้ว่าตัวเองคงไม่สามารถช่วยเหลือต่อไปได้ ถ้าหากวัดนี้กลับมาเป็นวัดร้างอีกครั้ง เพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะในอนาคตว่า เราจะอยู่นานไปเท่าไหร่ แต่ราตรีก็จะพยายามนะคะ ถ้ามีทรัพย์สินพอก็จะพยายามช่วยเหลือทีละนิดละหน่อย เพราะว่าเราเองก็มีครอบครัวมีหลานอีก2คนจะต้องช่วยเหลือ
ก็เป็นเสียงของคุณแม่ราตรีนะคะที่พูดจาก
ตัวเองก็ อายุมากแล้วสามีก็อายุมากแล้วก็
ความรู้สึกที่มีโอกาสได้มาทำบุญเนาะ
อยากจะฝากทุกคนนะคะ
นะคะแม่ราตรีพูดทั้งน้ำตาเลยนะ FC เนาะ
ช่วยดูแลแทนหน่อยค่ะ ขอบคุณ
นะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะก็นำเสียงแม่ราตรีมาฝาก FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
มีตัวแทนวัดบ้านเดื่อจะกล่าวอะไรสักนิดไหมครับ นะครับ ก็ คงเรียนเชิญผู้ช่วยแหละเนาะนะครับหรือท่านอบต.ดีครับ มีอยู่ไหมครับ นะครับเป็นตัวแทนนะครับได้กล่าวขอบคุณนะครับทาง คุณพี่ราตรี นะครับยังอยู่ไหมครับ ใครก็ได้นะครับทางผู้ใหญ่ก็ได้เอาผู้ใหญ่ยังอยู่นะครับต้องขอบคุณนะครับ จะเป็นพิธี ที่เป็นทางการครั้งสุดท้ายของวันนี้นะครับและเราก็จะนะครับหาภัตตาหารเพลนะครับให้กับถวายแด่พระสงฆ์วันนี้นะครับก็ทางเจ้าภาพเนาะนะครับ พี่รักนะครับเตรียมตัวเพลได้เลยนะครับ เตรียม ขอเชิญนะครับกล่าวขอบคุณนะครับทางคุณพี่ราตรีชัยศาสตร์แล้วก็ทีมงานครับ
ครับก็ในนามของผู้นำ ครับผม ครับสำหรับได้ในนามของผู้นำหมู่บ้านและว่าผู้ช่วย และทุกๆท่านนะครับที่ชาวบ้านเดือนะครับ ที่คุณแม่ราตรีแล้วก็ทีมงานนะครับที่ได้ มอบเงินให้กับทางวัดสร้างนะครับเนาะ ผมก็ดีผมก็ภูมิใจกับชาวบ้านเหมือนกันครับผมภูมิใจ ครับ ครับก็ สำหรับคุณแม่ราตรีก็ขอมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม พร้อมด้วยทีมงานด้วยครับผมครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับ เป็นความปลื้มปิติของ ทุกฝ่ายนะครับ เราก็คงนะครับ จะจบสิ้นพิธีการพิธีกรรมตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นการ เลี้ยงเพลพระนะครับโดย